สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะกำลังเดินทางกลับมาจากที่ทำงานนะคะ มาเจอเพื่อนที่แรกตกใจนึกว่าก้อนอะไร มันคืออะไรอ่ะทุกคน มันเป็นหนูหรือว่ามันเป็นเม่นอ่ะ โอ้โห ตัวใหญ่มากกับลูกอีกสองตัว เหมือนหนูอ่ะ แต่ตัวใหญ่มากเลยอ่ะ มีขนค่อนข้างยาวเลยอ่ะ เหมือนไม่รู้ว่าเป็นหนูหรือว่าเป็นเม่น เพราะว่าที่นี่ปกติมันชอบมีเม่นอะ แต่ถ้าเป็นเม่น ถ้าสมมติว่าเราไปใกล้ๆ มันก็จะหดตัวเป็นกลมๆนะคะ แต่เดี๋ยวเดี๋ยวจะลองเดินไปดูนะ เนี่ยมันอยู่เป็น ตรงนี้เป็นเอาท์เลทนะคะ แล้วตรงนี้ก็เป็นที่จอดรถ ตอนนี้ค่ำแล้วนะ ประมาณสองทุ่มกว่านะคะ เนี่ยมาหากินกับลูกๆ แต่หางยาวอย่างเงี้ยน่าจะเป็นหนูมากกว่า โห หนูตัวใหญ่มาก เดี๋ยวจะลองเดินไปใกล้ๆนะคะ โอ้โห โอ้โห ทุกคนมัน ทำไมมันเชื่องอย่างเงี้ย เชื่องมาก กินอะไรอ่ะ กินหญ้าเหรอ เนี่ยขนาดอยู่ใกล้มากเลยนะ ทำไมอยู่ใกล้ขนาดนี้นางยังไม่ไป น่ากลัว โอ้โห ตัวใหญ่มาก ขนยาวแบบ นี่สาถ้าเกิดสามีเจอนะ นางจะกลัวหนูมาก อุ๊ย มันไม่กลัวคนเลยนะ อยู่ อยู่ใกล้มากประมาณเมตรหนึ่งได้นะคะ Oh my god หนูฝรั่งโคตรใหญ่เลย ดูดิ มันไม่ไปไหนอะ เหมือนมันแบบ เหมือนเป็นบ้านของมันอะ ดูดิ โอ๊ย <laughs> ตายแล้ว มันสะดุ้ง โอ้ย น่ากลัวจัง นี่อีกตัวหนึ่ง <laughs> เราแอบ เรายืนถ่ายอยู่ตรงถนนใช่ป่ะ แล้ว แล้วฝรั่งเขาขับรถมาจอดแล้วเขาก็ ก็คง <laughs> คงงงว่า ว่านางคนนี้ยืนทำอะไรคุยกับหนู อุ้ยมันน่ากลัวมันเหมือนสัตว์ประหลาดเลยดูสิ อุ้ยน่ากลัวมันใหญ่แล้วขนมันยาวอ่ะ ตายแล้ว อุ้ย เฮ้ย ไปแล้วนะ รถไฟก็จะไปแล้วมั้งเนี่ย มัวแต่ยืนถ่ายหนูอยู่เนี่ย ไปแล้วนะ